Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ไผ่มี โตโยต้า Fortuner Legender นะครับ รุ่นใหม่ สองสี สองคันเข้ามารีวิวให้ชมนะครับ เรียกว่าโฉมใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ รถ Test Drive นะครับ ประหยัดเงินไปเกือบ สามแสน บาทนะครับ มีอะไรน่าสนใจมันดียังไงนะครับ ภูมิใจนำเสนอเลย สอง คันนี้นะครับ มาเดี๋ยวชมกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าคือ Fortuner สองจุดแปด Legender ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับโฉมใหม่เลยนะครับ เริ่มจากสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นขาวมุกนะครับ ลูกค้าเป็นขาวมุกนะครับ ดีไซน์กระจังหน้ามาใหม่นะครับ ไฟหน้าให้ดูเลยนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟเขาเรียกว่า แอล อี ดี ซ้อนๆนะครับ คล้ายๆรูปเพชรเลยนะครับ ดูไกลๆเนี่ยดูแบบเป็น premium car มากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่นะครับนี่นะครับจะไล่จาก อ่าเขาเรียกว่ามี texture มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ดูเป็นรถแห่งอนาคตเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะตัดด้วยกระจังหน้าสีดำนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะครับ ลูกค้าและที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ตัว Legender ตกแต่งใหม่ออกแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะครับ ให้กล้องนะครับ รอบทิศทางเลยนะครับ มีความเรียกว่าความปลอดภัยความสะดวกสบายและความพรีเมียมของเจ้า Toyota Fortuner Legender คันนี้นี่เองไปเดี๋ยวพามาดูด้านข้างเลยนะครับรายละเอียดนะครับ นี่รีวิวพร้อมกันสองคันเลยนะฮะรายละเอียดนะครับตัวนี้แม็กนะครับแม็กให้มาขอบ ยี่สิบ เลยนะครับ เป็น สองหกห้า ทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นแม็กหกรูนะครับ ดีไซน์เรียกว่าแม็กลายใหม่นะครับ สวยงามนะครับ มี เรียกว่ารายละเอียดครบเลยนะครับ เสา นะครับ เสา A เสา B นะครับ หลังคานี้ครับจะตัดถ้าเป็นสีขาวนะครับ จะตัดขาวกับดำนะครับ นี่นะครับให้มันดูตัดตัดสีกันแล้วมันดูดุดันดูพรีเมียมนะครับ หูกระจกเป็นสีดำนะครับ ที่สำคัญนะลูกค้าอย่างที่แจ้งนะครับ มีกล้อง bird eye นะครับ กล้อง bird eye คืออะไร เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในอีกทีนะครับ กล้อง bird eye คือกล้องรอบทิศทางนะครับ สามร้อยหกสิบ คือมองได้รอบทิศเลยนะครับไปมาดูมือจับนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ นี่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าตัดด้วยเส้นสาย จากด้าน ด้านหน้ารถนะครับถึงท้ายเลยนะครับเป็นเส้นสายเป็นเอกลักษณ์ของ เจ้า Fortuner นะครับคล้ายๆรูปสายฟ้าเลยนะครับดูว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากนะครับลูกค้า ดีไซน์นะครับจากหัวจดท้ายนะครับถือว่าเป็น เอส ยู วี คันใหญ่นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับสปอยเลอร์หลังก็คือ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ของสปอยเลอร์ก็คือเวลาขับรถไกลๆนะครับตรงท้ายเนี่ยมันจะมีแรงกดนะครับแรงกดลดลงเพื่อให้รถยึดเกาะถนนดีขึ้นนั่นเองไม่ใช่ใส่สวยงามอย่างเดียวนะครับลูกค้ายางหลังนะครับก็ให้มา สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะครับแม็กยี่สิบนั่นเองนะครับ ของยางของดันล็อกนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูท้ายกันเลยครับท้ายทั้งสองคันนะครับนี่นะครับไฟท้าย ดีไซน์มาใหม่นะครับนี่นะครับให้ดูเลยเวลาเปิดนะฮะลูกค้ามันจะซึบซึบซึบ มันไม่ได้ติดพร้อมกันนะครับมันจะไล่ออกมาเป็นเส้นนะครับนี่นะฮะ มันจะดูวิ่งออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นเพื่อความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของลูกค้านั่นเองนะครับ ดีไซน์โดยรวมนะครับมีเซ็นเซอร์ให้มาทั้งสี่จุดเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้มา สัญลักษณ์ สองจุดแปด Legender นะครับ สองจุดแปด แล้วก็มีกล้องสองหลังให้ด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้พิเศษเรารีวิวพร้อมกันสองคันเลยนะครับ สัญลักษณ์ Magma โฟร์ นะครับคือตัวขับสี่นั่นเองนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างใน เอาคันดำกันดีกว่าเนาะไปครับเข้ามาดูข้างในเลยนะฮะ เปิดประตูออกมาครั้งแรกนะครับลูกค้าก็ดีไซน์นะครับดีไซน์จาก Fortuner ตัวเดิมนะครับก็คือเขาจะเพิ่ม สีโทนสีเข้ามาใหม่นะครับเป็นสีครีมนะครับสีครีมตัดสีดำนะครับสีครีมตัดสีดำให้ดูรถมีความสว่างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นนะครับเดี๋ยวพาเข้ามานั่งกันนะครับ นี่ลูกค้าพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับเบาะเป็นไฟฟ้านะนี่สามารถเลื่อนได้ปรับได้นะครับนี่นะครับ สามารถเลื่อนได้ปรับได้นะครับ นี่นะฮะ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง มาให้แล้วนะครับหุ้มหนังแล้วก็มีฟังก์ชันมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรับโทรศัพท์โหมดต่างๆอยู่ในนี้โหมดหมดเลยนะครับมีสามารถ ล็อกความเร็วแล้วก็มี สามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้นะครับคือ Paddle Shift นั่นเองนะครับลูกค้า นี่สวยงามนะครับระบบไฟฟ้านะครับนี่นะครับจะอยู่ฝั่งประตูคนขับนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟฟ้าประตูกระจกหูกระจกด้านข้างนะครับ ตรงนี้เลยหมดเลยนะครับ มาเรามาฟังเสียงเจ้า Toyota Legender คันนี้นี่เองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กุญแจเป็น Start Stop นะครับ ก็เข้ามารถแล้วไม่ต้องทำเลยเลยนะครับลูกค้า เราแค่เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดนะครับ นี่นะครับ คือติดแล้วนะครับ ว่าสวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น รถ Test Drive ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์อยู่แค่ เจ็ดพันกิโลนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่รีบด่วนเลยนะครับ มี องค์ประกอบเยอะมากนะครับ ดีไซน์โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มิติให้มากว้างขวางนะครับ นี่มีไฟไฟอ่านหนังสือไฟ แม้แต่ไฟอ่านหนังสือไฟทับทิมเนี่ยก็ดูเหมือนอาประกายเพชรแล้วนะครับ ลูกค้าถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเสียงรายละเอียดฝั่งนี้กันครับมาดูรายละเอียดฝั่งนี้กันแล้วครับ ลูกค้า รายละเอียดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำนะครับ ตัดด้วย หนังสีครีมนะครับเหมือนที่บอกนะครับ ดูเป็นเอกลักษณ์ดูพรีเมียมดูสวยงามเลยนะครับ คอนโซลนะครับคอนโซลนะครับ ตัวนี้เป็นหนังนะครับ เป็น หุ้มหนังมาให้นะครับลูกค้านี่นะครับ หุ้มหนัง แล้วก็คอนโซลตรงนี้ก็หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ จอเป็นจอ ทัชสกรีนขนาดใหญ่นะครับของ เจ บี แอล นะครับ สามารถเลือกโหมดต่างๆ เพิ่ม รับโทรศัพท์หรือว่าโหมดต่างๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ มี Apple Car นะครับ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เนวินะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้มากมายเลยนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้สะดวกสบายมากคันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาถอยนะครับลูกค้า เวลาถอย มันจะขึ้นภาพให้นะครับ นี่นะครับ ผมชอบมากเลยฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือ อ่า Bird Eye นะครับ เหมือนที่ไผ่แจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ อ่า สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มันจะมีกล้องรอบทิศเลย เวลาถอยเราจะได้รู้ว่ารถเราใกล้วัตถุฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ มีคนเดินมาฝั่งซ้ายฝั่งขวามันก็จะขึ้นระยะภาพในว่าอ่ะมีวัตถุใกล้รถท่านแล้วนะครับ อยู่ในความไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นภาพตรงนี้ให้เลย ถือว่าเป็นฟีเจอร์ล้ำยุคล้ำสมัยรถอนาคตต่อไปนะครับ ต้องมีแบบนี้แน่นอนนะครับ มามาดูรายละเอียดกัน ตัวนี้นะครับเป็น เขาเรียกว่าลายไม้สีดำนะครับ ดูเนี่ยครับคอนโซลลายไม้สีดำถือว่าเป็น ดูเป็นพรีเมียมเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูความเป็นสะดวกสบายเกียร์ออโต้นะครับ เป็นแบบฟันปลานะครับ เหมือนที่ไผ่แจ้งและหลายคลิปก็มีอ่า ดี อี แล้วก็ ดี เอส นะครับ บวกลบเป็น shift หรือสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับตัวลูกค้าคันนี้เป็น สองจุดแปด โฟร์ wheel นะครับ นี่นะครับเกียร์ โฟร์ เกียร์ โฟร์ สามารถ เป็นไฟฟ้านะครับ เราหมุนได้เลยนะครับ เกียร์ โฟร์ ก็จะเข้านะครับ อ่า H เอช ทู คืออะไร เอช ทู คือ High นะครับ ขับขับสองธรรมดานะครับ อ่า High H เอช สี่ นะครับก็คือ ขับสี่ล้อแบบเร็วนะครับ โฟร์ Low โฟร์ High นั่นเอง แล้วก็ L แอล โฟร์ นะครับก็คือขับสี่ล้อแบบช้านั่นเอง หรือลุยหนักๆนะครับ ออปชั่นมาเต็มเลยนะครับ โหมด A off นะครับ A off ก็คืออะไรนะครับ พูดง่ายๆก็คือภาษาบ้านๆนะครับ เข้าใจง่ายก็คือเวลาจอดติดไฟแดงตัวนี้มันจะดับเครื่องยนต์มันจะดับเพื่อ save ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบก็ปิดได้นะครับโหมดนี้ ซี เอส ซี นะครับ หรือว่าภาษาบ้านๆเราก็ โหมดกันลื่นนะครับ เวลาฝนตกเราเปิดโหมดนี้ได้เลยนะครับ เบรกล้อมันจะกระชับมากขึ้นนะครับ เวลา เซ็นเซอร์จับล้อนะครับ เวลามีล้อฝั่งไหนลื่นเท่าไหร่นะครับ มันจะดึงรถเข้ามาช่วยลูกค้าในการขับรถหน้าฝนนั่นเองนะครับ โหมด Eco นะครับ Eco แล้วก็ โหมดสปอร์ตอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้ได้เลยสามารถเพิ่มสมรรถนะแล้วก็โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าให้อัตรามาครบนะครับ มาไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนั่งข้างหลังแล้วก็ห้องเครื่องกันว่า มีอะไรดีมีอะไรน่าสนใจนะครับ เออและที่สำคัญนะครับ ลูกค้าลืมลืมแจ้งไป ตัวนี้มันจะมีโหมดคล้ายๆว่าเราออกนอกเส้นทางนะ มันจะมีการแจ้งเตือนนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับนี่นะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ปิดได้นะครับ ตัวนี้โหมดนี้นะครับ ลูกค้า ไปเดี๋ยวพาไปดูนั่งข้างหลังแล้วก็ห้องโดยสารข้างหลังกันนะครับ ครับ อันนี้คือห้องผู้โดยสารข้างแถวที่สองนะครับลูกค้าก็ถือว่าให้มาครบครันนะครับ นี่มีไฟอ่านหนังสือมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแอร์นะครับสมสมมุติว่า เราร้อนผู้โดยสารคนขับข้างข้างหน้าหนาว เราสามารถเปิดแอร์ตรงนี้ปรับพัดลมปรับแอร์ได้นะครับ ว่าเออเราต้องการอุณหภูมิเท่าไหร่คือแยกอิสระกับข้างหน้าเลยนะครับ ข้างหน้าเปิดเท่าไหร่เราไม่รู้เราสามารถเปิดตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้มันเหมาะสมกับเรานั่นเอง บางคนนั่งข้างหลังหนาวอย่างเงี้ยก็ลดแอร์ได้นะครับ สามารถลดแอร์โดยไม่เกี่ยวกับแอร์ชุดข้างหน้านะครับ เบาะแถวที่สองนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็ ถือว่าให้ความสะดวกสบายนั่งแล้วดูสูงโปร่งโล่งสบายนะครับ Fortuner นะครับแถวที่สองนะครับ ตรงเพดานนะครับไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะมันจะไม่ใช่เรียบนะครับมันจะมีเว้าเข้ามานะครับมันจะมีเว้าเข้ามานะครับเพื่อเวลาเรานั่งนะครับหัวจากเพดานเราจะสูงนะครับเราจะรู้สึกว่าเออเรานั่งสบายนะครับไม่อึดอัดนะครับบางรุ่นนะครับหลังคาจะตรงๆมาแบบนี้นะครับมันจะรู้สึกหลังคาเตี้ยแล้วก็เวลานั่งเราจะรู้สึกอึดอัดนะครับแต่เรานี้ก็คือนั่งแล้วสบายมากนะครับ มีไฟนะครับให้ใช้นะครับนี่ครับ ยู เอส บี สองจุดหนึ่ง เอ นะครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์นั่นเองนะครับสามารถชาร์จมือถือนะครับได้เลยนะครับชาร์จมือถือโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็มีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับอ่านี่นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับนี่ตรงนี้เลยสามารถเหมือนไฟบ้านนะฮะชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรได้เลยนะครับไม่ต้องมีอะแดปเตอร์ไปต่อพ่วงแล้วก็สามารถใช้ชีวิตเดินทางในเจ้า Fortuner สองจุดแปด Legender คันนี้นี่เองป่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับ นะครับป่ะพามาดูด้านหลังนะครับลูกค้าด้านหลังนะครับนี่นะครับเวลาเราเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับลูกค้านี่นะครับเป็นประตูไฟฟ้านะครับเบาะแถวที่สามนะครับก็ถือว่าถ้าไม่มีผู้โดยสารนะครับเราก็สามารถพับเก็บได้นะครับหรือว่าถ้ามีผู้โดยสารเราก็แค่ปลดตัวนี้ออกมานิดเดียวนะครับแล้วก็ ดึงอันนี้ออกนะครับลูกค้า นี่นะครับ ก็ สามารถ นั่งได้เลยนะครับสะดวกสบายมากนะครับเจ้า Fortuner Legender สองจุดแปด คันนี้นี่เองไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับลูกค้ามาพามาดูเจ้าห้องเครื่องนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขุมพลังนะครับ สองจุดแปด ดีเซลนะครับ common rail นะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้ถือว่าให้แรงม้ามาเยอะเลยนะครับแรงม้าที่ให้มาคือสองร้อยกับอีกสี่ตัวนะครับถือว่าเหลือเฟือในการขึ้นเขาลงห้วยนะครับลุยป่าลุยนะครับสามารถเปลี่ยนยางออฟโรดลุยได้เลยนะครับถือว่ารองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะอ่าผู้ผิด บี เจ็ด บี สิบ ด้วยนะครับลูกค้าตัวนี้นะถือว่าให้มาครบครันเลยนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Legender ทั้งสองคันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาว แล้วก็สีดำนะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ รถ Test Drive นะครับย้ำนะครับรถ Test Drive นะครับย้ำอีกทีบางคนไม่เข้าใจรถ Test Drive คืออะไรรถ Test Drive คือรถทดลองขับ บางคนยังไม่เข้าใจอีกรถทดลองขับคืออะไรรถทดลองขับคือเวลาลูกค้าจะไปดูรถใหม่รุ่นนี้รุ่นนี้ อ่ะขอทดลองขับได้ไหมเขาจะพาลูกค้าขับรุ่นนี้รุ่นนี้นั่นเองนะครับส่วนมากขับอยู่ในโชว์รูมด้วยซ้ำไม่ได้ขับออกนอกถนนใหญ่น้อยมากที่จะออกถนนใหญ่นะครับรุ่นนี้ถือว่าใครหารุ่นนี้ Toyota Fortuner สองจุดแปด นะครับ Legender Auto โฟร์ Wheel ตัวท็อปสุดนะครับของ Fortuner แล้วนะครับ ราคานะครับอันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่เลยรถ Test Drive นะครับ warranty รถใหม่ยังเหลือนะครับราคาเราเปิดแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถใหม่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณล้านแปดเกือบล้านเก้านะครับหายไปเกือบ สามแสนนะครับถือว่าคุ้ม warranty รถใหม่อยู่ครบทุกคันนะครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาดูรถได้ที่โตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีหรือโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีเลยแล้วมีโอกาสหน้ามีคันไหนดีๆเดี๋ยวไผ่จะรีวิวให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องฝากช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Toyota ชัวร์เข้าไปด้วยนะครับลูกค้าอยากดูรุ่นไหนนะครับมีรถให้เลือกมากกว่าห้าร้อยคันเข้าไปดูเข้าไปติดตามในช่องทางแฟนเพจ Toyota ชัวร์แล้วก็ช่องทาง YouTube เราได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ